ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
พ
สวัสดี
ครับ
ญา
ค่ะ
น้องเจี๊ยบ
ค่ะ
อ่ามื้อนี้เห็นน้องนาน้องเจี๊ยบด้วยครับ
ค่ะวันนี้ได้กลับมาค่ะ
เอาพี่น้องมื้อนี้พามาสง่าฟาร์มครับมาเบิ่งเอางัวถือกมีแต่โตงามๆราคาถึกๆสมซาสมลืออยู่ดอกเนาะนี่ตามเห็นนี่พี่น้องเนาะเอามาบอกครับอันน้องเจี๊ยบกับโรงงานนะครับเนาะอันมื้อนี้จังไหนงัวเฮาหลายโตส่ำใด
มื้อนี้ก็หลายสามสิบกว่าตัวก็แล้วครับก็
เออ
ราคาก็ ระบุเป็นตัวคือเก่า
ค่ะเปิดเป็น
อืม
เออใจไก่เกียบเปิดที่เก่าแล้วครับ
โตค่ะ
อ่า เอาน้องเจี๊ยบอันต้นโดดเห็นทีนึงว่าน้ำพี่น้ำนองเนี่ย
ค่ะมื้อนี้ได้กลับมาค่ะ พอดีกลับมาสงกรานต์กะอยู่มีสองฟาร์มคือเก่าค่ะ
<laughs> เออ เออ
อยู่
อืม
ห้วยกระเจ้าค่ะ ตำบลวังไผ่อำเภอห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็สองฟาร์มค่ะสง่าฟาร์มนี่แหละขายหน้าดูน
อืม อืม
ค่ะ ก็ขายคือเก่าค่ะ
มันนี้ก็
พี่สาวอยู่พ่ออยู่
เออ
ขายคือเก่าอยู่ฟาร์มคือเก่าค่ะ
สงกรานต์แล้วผมตัวเขาจะไปหุ่นที่ยังไง
กลับไปไปมาๆคือเก่าค่ะ
โอ้สงกรานต์กันเรียนอยู่
มื้อนี้มื้อนี้ก็ลงอยู่
แมนค่ะ มื้อนี้ก็ลงอีก
สามสิบกว่าตัว
มื้อนี้ก็ลงอีกสามสิบกว่าโต
โอ้
ลง
ได้ต้องเก็บอีกสนามหนึ่งที่ยังไง
ค่ะ
อืมอ่ะมันไปเฮ้า
มาค่ะเปิดเป็นโตเลย
ไล่เบิ่งราคางวดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นค่ะ
ครับพี่น้องมักอยากได้เห็นนะครับพิกัดเนาะครับเนาะ บ้านหน้าฝายครับตำบลดงดวนอำเภอหน้าดูนจังหวัดมหาสารคามครับ
ค่ะ ค่ะ
มาหม่องนี้ครับเส้นทางกับหน้าดูนหน้าเชือกอยู่
เส้นถนนหน้าดูหน้าเชือกหมองเก่าค่ะแมนค่ะ
กึ่งกลางกันเลย อืม
โรงเรียนหน้าไฟ
จี พี เอส จับมาโรงเรียน
โรงเรียนบ้านนาฝาย
บ้านนาฝาย
ค่ะ อย่าจับสง่าฟาร์มด้วยค่ะ
อ่า
<laughs> มันสิไปเข้าตำบลค่ะ
<laughs> ครับผม
ค่ะ มาตัวแรกค่ะนานั่น
เบิงตัวแรกเป็นงัว
สีพิมพ์นิยมค่ะ
สีมุมมุม
ค่ะ
ดำพื้นแดง
ค่ะ
จังสี่หลายคนหลายท่าน มองหาถามหา
แม่นค่ะ สีแบบนี้นะนั่นมาย่ามใดบ่เหลือย่ามนั่น
เรียกร้อง อืม
ค่ะ
คนเรียกร้องหลายๆเด้
แม่นค่ะ ตัวนี้สามหมื่นสองพันค่ะนะนั่น
สามหมื่นหกพัน
สามหมื่นสองพัน
สามหมื่นสองพัน
ค่ะ ฟังดีๆสามหมื่นสองพันค่ะ
สูงหลายปานใด
สูงมีร้อยสี่สิบค่ะ
อ่าบัดนี้เพิ่นน่ะพาลูกมาจากตัวแล้วเนี่ย
พาลูกมาสองตัวค่ะ
โอ้พาลูกมาสองตัวเด้อครับเด้อ
แมนค่ะสองตัว
ตัวต่อไปก็ไปทับเอาเนาะ
นางดี ตัวเนี่ยนะค่ะนั่นนมกำลังตึงเลยเพิ่งแยกลูกมา หัวหลุนธรรมชาติค่ะ
อ่ะตัวต่อมา
สีพิมพ์นิยม
ตัวนี้ก็สีคล้ายๆกันแต่นี่ออกแดงกว่าเนาะแดงหลายกว่าแต่ว่าตัวนี้นมคัดๆด้วยนี่
ตัวนี้ค่ะ แมนค่ะ แมน เพิ่งแยกลูกมาค่ะนั่นลูกงาม
พูดอ่ะ โอ
หัวห้ลุนธรรมชาติพร้อม
ลูกลูกตัวไหนเพิ่นนี่
ลูกแรกค่ะ
ยุดต่อไปตัวสองเนาะอืมราคาดีป่ะเนี่ย
แมนค่ะเพิ่งแยกลูก ราคาบ่ต่างกันค่ะสองตัวนี้เปิดซ้ำกันสามหมื่นสองพัน
นี่พี่น้อง
ตัวที่หนึ่งตัวที่สอง
ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง
ค่ะเจสิบอกเป็นหนึ่งสองสามสี่ไปเด้อลูกค้าให้บอกว่าตัวที่หนึ่งตัวที่สองแมนตัวที่สามเวลาแมนจำเบอร์เอา
อืมจำเอา จำเบอร์เด้อ แต่ว่าบ่ได้เขียนเบอร์
บ่ได้เขียนเบอร์ค่ะตัวที่หนึ่งตัวที่สองสิเวลาโทรมาถามซื้อนะคะนั่นสิง่าย
อืมจำ ตัวหนึ่งตัวสองความสูงซ้ำกันราคาซ้ำกัน
แมนค่ะ แมนราคาซ้ำกันค่ะ
สีเหยียบสีคือกัน
แมนค่ะ
กับว่าสีคือกันกับว่าได้เนาะ
แมน
เออ อ่ะไปเบิ้งโตที่สามครับ
ตัวที่สามค่ะ
เอามาเบิ้งโตที่สามนะพี่น้องเนาะ
สีเดียวกันอีกค่ะนั่นสามตัวสีคือกันเหมือนเรียงทั้งสามตัว
ความสูงกับบ่เกินกัน
ความสูงบ่เกินกันแต่ตัวนี้สิเตี้ยก็ค่ะนั่น
เตี้ยก่อนในหนึ่งอยู่เนาะ
แมน ตัวนี้เปิดถือกว่าค่ะสามหมื่น
ซื่อ
แมนค่ะผู้ใดเร็วผู้ใดใด
สามหมื่นซื่อๆพี่น้อง
แมนค่ะสามหมื่นเพียงเพียงค่ะ
สามหมื่นเพียงเพียง
ค่ะ
ตัวนี้ก็สีลูก
มีลูกสองลูกประมาณลูกสองค่ะลูกสองลูกสามประมาณ
ลูกสองแล้วเนาะ
แมนค่ะ
ประมาณสองบ่เกินสามดอกเนาะ
แต่ยังสดๆอยู่เลยค่ะ
เบิ่งจากเล็บ
แมนอยากเรียบดี
เบิ่งเล็บสุดตรงสุดโตดีหมดเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
หรืออย่างเบิ่งตัวจริงจะค่อยคักใจเนาะ
นมสวยนมสวยเลี้ยวดีค่ะนั้น
ตัวนี้
พื้นลางดีบือลึงดีแมนลึงเลิกแมนค่ะ
ลึงเลิก บือเลิก แต่สิต่ำกว่าส้มนี่เนาะ
แมนค่ะ
บัดนี้ราคาเดี๋ยว
สามหมื่นค่ะ
สามหมื่นซื่อๆอ่าพี่น้อง
ตัวที่หนึ่งตัวที่สองตัวที่สามบอกด้วยค่ะ
อืม
สามหมื่นสองพันสามหมื่นสองพันสามหมื่นค่ะ
อืมตัวที่สามสามหมื่นซื่อ
ค่ะตัวที่สี่ค่ะ
บัดนี้ตัวที่สี่ครับ
เปิดไว้
เป็นว่า
เป็นงัว ลูกแรกค่ะนั่น
เป็นลูกแรก
แมนค่ะลูกแรกนม
ลงลงไป
นมดงเหรอค่ะ งัวลูกแรก
ผ่านลูกมาหนึ่งโต
แมนค่ะเป็นสีออกสีแดงกับบ่อแดงสีนวลกับบ่อนวลค่ะ
อืม แต่ว่าหลังแดงพื้นนวล
ลังแดงผืนนวลแมน
ลำตัวยาวเลยตัวนี้เนาะ
ลำโตยาวแต่บ่สูงปานใดค่ะตัวนี้มีร้อยสามสิบเจ็ด
ตัวนี้มีร้อยสามสิบเจ็ด
ค่ะ
ราคา
สามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นสองพันสำหรับผู้ที่อยากได้ว่าสีแดงๆจักหน่อยนะครับเนาะนี่
ค่ะราคาเบาๆค่ะ
อยากได้ก็เอาไปเลยครับนี่
หางดีได้ค่ะนะนั้นเกือบลามเล็บดีหางดี
เล็บดี นี่ครับผ้าเบิ่งซองเบิ่งเล็บเนาะ
ค่ะ
เล็บดีหางดีหนาโอเคใส่ได้เนาะ
ค่ะ
บานี้ตัวที่
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าครับบานี้
ค่ะ
เขาบอกราคาไปก่อนนี่
บอกแล้วค่ะสามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นสองพัน
ค่ะ
ตัวที่ห้า
ตัวที่ห้าเป็นหางไหมเด้อค่ะบ่แม่นหางดอกเด้อค่ะนั้น
โอ้หางมันมันขาเป็นสี
เขาเอิ้นว่าหางงัวหางไหมไหมเงินไหมทองหูโบดหน้าขาโบดงัวโบดแต่หางไหม
อืม มันนั่น ขอบตากระดำนี่เนาะ
ค่ะปลายหูดำขาดำ
ขอบตาดำ ปลายหูดำหน้าขาดำแต่ว่า
ค่ะ โบดหางไหมลำโตยาวลำโตงามค่ะนั่น
หางใหม่ หลังออกแดงแดงดำๆเนาะมุม
แม่ แม่นผู้ใดอยากเลี้ยงงัวที่แบบว่างัวแบบ น้ำโชคอหย่างเสียพวก
ๆอืม
ค่ะคนที่นิยมไปเลี้ยงเป็นงัวหางไหม
เขาว่าเป็นหาง
แมนหางเงินหางทอง้
โอ
ค่ะ
หาเงินหางทองเอาครับบัตรแม่นี่พาลูกมาจากตัวครับนี่
แมน ลูกหนึ่งค่ะ
พาลูกมาหนึ่งโต
ค่ะเปิดไว้ราคาสามหมื่นค่ะ
สามหมื่นถึงเพียง
แมนสามหมื่นเพียงเพียง
อ่าพามีความสูงกะ
มีร้อยสามเจ็ด
มีร้อยสามเจ็ดด้วยครับแม่นี่สามหมื่นเพียงเพียง
ค่ะ ขึ้นนี่เลยได้ค่ะน้ำมันออกแล้วเห็นนั้นเห็น
ฮะ โอ้เขาเป็นนั่นละติอ
แมนเขาเป็นน้ำออกื
มเอา
ค่ะ
ไปรอดเลยเนาะเสือไปไปรอเอา
รอเลยค่ะตัวนี้
บัดนี้ตัวที่
ตัวที่หกค่ะ
ตัวที่หก
ตัวนี้มาสูงจะน้อยโครงสีดีมีร้อยสี่สิบบวกค่ะ
ตัวนี้สูง
ค่ะตัวนี้ได้สูงได้ยาว
อืม
ค่ะแล้วก็ผู้ใดได้ไปนี่อาจสิได้ผสมเด้อค่ะ
โอ้ให้มันขึ้นต้นนี่ไหม
ค่ะ ง่วยขึ้นมา
นี่นี่พี่น้องยางติดอยู่นี่
น่าสิขึ้นแม่นค่ะขึ้นมือนี้ค่ะ
ห้อยขึ้นห้อยขึ้นห้อยขึ้น
แม่นแต่แต่อยู่นี่บ่ได้ทับให้เด้อค่ะเอาไปก็คือเอาไปทับเอง
อืมห้อยขึ้นแล้วเด้อพี่น้อง
ค่ะเอาไปผสมเองค่ะตัวนี้ได้สูงได้ยาว
หนานุ่นตุนสวด
หูหูกระทบแมนค่ะ
โอ้กระทบมาตัวนี้
แมนค่ะ ลูกหนึ่งค่ะ
ลูกดึงต่อไปลูกที่สอง
ค่ะ แมนค่ะ
เปิดราคาไว้
ต้น สามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่นสองพันโอ้ตัวนี้โครงสร้างเงา
ยาวดีค่ะ โค้งสางยาวดีแมนค่ะ
สูงสูงเนาะ อืม ตัวต่อมา
โตแม่นวลค่ะ
ตัวที่
ตัวที่เจ็ด
ตัวที่เจ็ดอันนี้เป็นวัวไทยเลยเนาะ
ค่ะ
วัวไทยกลางๆเนาะ
ค่ะ
วัวไทยกลางๆอืม
ราคาผู้ใดหาราคาเบาๆ ราคาหลอดสามหมื่นนะคะ ตัวนี้ได้ค่ะ
เพิ่นนี่เลย
แมนค่ะ
โอ้รอดสามหมื่นสำหรับผู้
งบหน่อย
งบหน่อยเด้อ
ราคาเกษตรกรมาเลยค่ะตัวนี้
สงกรานต์นี่
จับได้
ฝากไปซื้อเป็นของคนเนี่ย
แม่นค่ะ ซื้อไปเป็นของขวัญตอนปู่ตอนย่าตอนพ่อตอนแม่ค่ะ
เออ เออ
ค่ะ หาราคาเบาๆ ราคาไต่สาม ตัวที่เจ็ดสองหมื่นเก้าพันค่ะ
ตัวที่เจ็ดสองหมื่นเก้าพัน
เก้าพันแมนค่ะ
ตัวต่อมาครับบัดเนี่ย
ตัวที่แปดนะคะ
ตัวที่แปด
สีนวล
สีนวลเม็ดเข่าเนาะ
สีเขาเอิ้นว่าแม่ข้าวเปลือกแม่นค่ะ
ออกนวลนวลหลายกว่า
มันสิออกแม่ข้าวเปลือกมันก็บ่เข้มแหมมันสิออกนวลๆจังซี่นะ
อืม ออกเป็นนวลหลายกว่าเนาะ
แมนเครื่องอมเด้อค่ะนั่น
โอ้เครื่องอม
ค่ะ ขาดีเล็บดี ความสูงมีร้อยสามสิบเจ็ด
ความสูงอยู่ร้อยสามเจ็ด
แมนค่ะ เปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพันด้วยครับตัวนี้
ตัวที่แปดเด้อค่ะ
ตัวที่แปด
ค่ะ
พานลูกมา
หนึ่งตัว
แต่ว่าตัวหนาแดงยังคือเดียวสิเนาะ
ค่ะ
หนาแดง นี่ครับอ่า
มาตัวที่เก้าค่ะ
นะคะ ตัวนี้เป็นหน้าหนาได้ป่ะเนี่ย
ตัวที่เก้าสี่
ออกหน้าหนาจังหน่อยเนาะ
เครื่องดำ
อืม
มันสิออกกึ่งกึ่ง
บามัน
แมนน้ำมันมันหลายไหมนะนั่นค่ะ
เออ
เป็นงัวลูกสองลูกลูกแรกลูกสองประมาณนี้ล่ะ
ได้เลิก ประมาณนี้เนาะโอ้เครื่องดำล่ามตัวนี้ไหม
ค่ะแต่เครื่องดำดี
ว่ามันเป็นติดท้องนี่คือหางเบียงๆขึ้นยังไง
อันนี้ก็คือบ่แน่ใจค่ะซื้อไปอาจสิโชคดีก็ได้
<laughs> เอออาจจะโชคดีก็ได้เนาะ
แมนค่ะ ตัวนี้ราคาสามหมื่นเพียงๆค่ะ
สามหมื่นหนึ่งเพียงครับ
ค่ะ
ตัวนี้นี่ขั้นแมนทับเลือดลอยเนาะมันหนังมันหนาไหม
หนังมันหนาดีค่ะ
ลูกออกมาคือสีหนังหนาๆอืม
หนังหนาดีอ่ะ
ช่วงล่างมันได้เนาะ
แมนค่ะ
อืมนี่ครับอ้าว
ตัวต่อไปหนึ่งสองสามนี่ติดจองเรียบร้อยแล้วค่ะ ติดจองหน้าฟาร์ม
หนึ่งสองสาม
ค่ะ
เอาจองพานเลยครับที่น้องโอ้เพิ่นตัวนี้ไม่พอได้ได้ไปคืองามใช่ไหม
ค่ะ อ่า เจ้าของเพิ่น
เครื่องดำเลยวะ
<laughs> เจ้าของเพิ่นมาจองหน้าฟาร์มละค่ะ
โอ
ก็เลยว่าข้อเปิดราคาเด้อ
สวย
ค่ะ
บันนี้ตัวที่
อ่า ตัวที่สิบค่ะ
ตัวที่สิบ
ค่ะ
เป็นงัวพาลูกมากขึ้นกัน
เป็นว่าพาลูกมาค่ะ ตัวนี้ขนสิออกมีขนจักหน่อยเด้อขนเขาสิเอิ้นว่าขนยาว
อืม ไม่มีเขาไปสั่น <laughs> เขาไปคอก
คิดฮอดลูกค่ะ
โอ้แยกลูกออกดิ
แม่ค่ะ ตัวนี้แยกลูกออกมาค่ะ
คิดฮอดลูกพะนะ
คิดฮอดลูกละค่ะ
โอ้เฝ้า
เอาไปกับสีเดข้าวเดียวกับสีเดทับค่ะ
กับบ่ดนกันนี่เนาะ
บ่โดนค่ะงัวอยู่นี่เอาไปบ่เกินบ่เกินสิบสี่มื้อค่ะงัวพร้อมผสมแมนเพราะว่ามันไปแยกลูกมา
อืม ได้ทับ อ่ะ คือฮอดลูกฮอดเต้า
เปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันค่ะ ตัวที่สิบเด้อ
สามหมื่นหนึ่งพันตัวที่สิบเนาะ
แมนค่ะ
สูงกับสี่ร้อยสาม
ร้อยสามร้อยสามหกสามเจ็ด
ร้อยสามสามเจ็ดนี่
ค่ะความสูงกว่าสิอยู่ประมาณนี้แหละค่ะนั่น
อืม บัดนี้ตัวตัวที่สิบเอ็ด
ตัวสี่สิบเอ็ดค่ะ ตัวนี้ได้สูงได้ยาว ค่ะ
ได้โค้ง
ได้โครง
ได้โค้งจากน้อยด้วยครับ
ค่ะ
ไม่กระสีพาลูกมันเราจาก
พาลูกมาประมาณสอง
สองเนาะ
แมนค่ะประมาณลูกสองตัวนี้งัวโครงด้วยค่ะ
เบิ้งส่งเลย
เปิดไว้สามหมื่นสามพันค่ะ
สามหมื่นสามพัน
ค่ะ
เล็บก็ดีอยู่เด้เนี่ยพุ่น
เล็บดีค่ะ
พุ่นอ่ะ
บือเรื่องดีค่ะ
พุ่นอ่ะ
นมดี
นมชัดเจนดีเด้
ค่ะ นมชัดเจนดีค่ะ
เลือดลอยเข้าไปนี่จังสีเด้หมูลูกงามๆก็ได้
ของถือมาละค่ะนะนั่น ตัวที่สิบสองเด้อ
<laughs> อันนี้บัดนี้ติดบทเรื่องบักคักตัวนี้
เป็นงัวไทยค่ะ แต่
ติด
ไทยแต่เขามีสกุลด้วยค่ะนะนั่น
ติดบงติดบท
งัวไทยติดโบสหนังหนาทรายใหญ่ราคา
นาง นางนาซาไง
มินิมินิ เอาไปก็สิได้ผสมเลยล่ะ
โอ้ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ค่ะ
อืมไม่ขึ้นแล้ว
แม่ค่ะ
ลึงเงาอลาดตัวตัวนี้เนี่ย
ลึงยาวค่ะ
เป็นตาให้ลูกแดงดีเนาะ
แมนไทยมีสกุลรุ่นชายค่ะนะนั่นตัวนี้
เป็นตาให้ลูกแดงดีครับราคาเดียวบัดนี้
แมน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยค่ะ
สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยความสูงอยู่ที
ค่ะ ประมาณร้อยสามห้าค่ะ
่ ประมาณร้อยสามห้าขึ้นเนาะ
ค่ะ
นี่ตัวที่
ตัวที่สิบสามค่ะวางหันตัวที่สิบสองด้วยค่ะ
ตัวตัวที่สิบสองมันเป็นสิบสาม
ตัวที่สิบสามค่ะ
อ่า สิบสามนี่ครับ
ตัวนี้ได้สูงได้ยาวค่ะนะนั่น เล็บสวย
ตัวนี้สูง สูงใส่สีผ่าบ่
มีร้อยสี่สิบบวกค่ะ
เอามีร้อยสี่สิบบวกเนาะ
ค่ะ
เล็บดีมาสุดเล็บเด้อครับนี่
เล็บดีค่ะ
ผมพยายามซองมึงเล็บอยู่เด้อ นี่นะครับเล็บดีมาสุดเล็บ
นะนั่นขาเขาติดโบสด้วยค่ะ
เออหน้าดำ
หนาหนาติดโบสหนาตัวเครื่องอม
เครื่องอม
ค่ะ
หน้าขาดำ
แมนค่ะ
ขอบตา
ขอบตาดำหนาดำ
ดำ ขอบหัวบ่ดำ
นะคะแมนมีมีบโบสครบไหมค่ะ
อืม
แต่ก็ยังมีติดโบสลูกออกมาจากในกระแดง
อืม แต่มีบท เออ
ค่ะ
ราคา
ตัวที่สิบสี่สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยครับตัวที่สิบสี่
ค่ะ แมนค่ะ
บัดนี้มาตัวที่สิบห้า
ตัวที่สิบห้าค่ะ
เหมือนมันบอกเลขความถึงยังไงเนี่ย
<laughs>
มีเลขความตัวนี้ไหมหกพอนะ งวดต่อไปเนี่ย <laughs> มันนี่บอกเลขความ แม่นี่ก็เป็นงวดพันลูกมากเนาะ
แมน ค่ะ
ฝ้อยหางอุรัวดี สูงก็สี่ร้อย
สูงมีร้อยสามสิบเจ็ดค่ะนั่นนั่น
ร้อยสามเจ็ดน้ำใต้น้ำล่างลึ่งเห็นกระชับเนาะ
แมน ค่ะ
งัวไทยไงครับ
ค่ะ
ขอบตาดำขอบหัวบ่ดำ
ตัวนี้มีน้ำเขาบอกเลขน้ำเด้อนี่ผู้ใดตาดีมือนี้ใกล้ออกใกล้เลขออกแล้วค่ะนั่นนั่น
<laughs> นี่ ซื้อไปแต่พ่อได้ไปเสือเลขเลย
<laughs>
แม่นี่หลังตรงดีได้นี่
แมนค่ะ
หลังตรงดีเติบอยู่ได้นี่
เปิดไว้สามหมื่นหนึ่งพันค่ะ
นี่ สามหมื่นหนึ่งพันผ่านลูกมันละประมาณสองเนาะ
ค่ะ แมนค่ะ ประมาณลูกสองค่ะ
ประมาณลูกสอง
ค่ะ
อืมโตต่อมาวันนี้สีนวลสีเริ่มสีแดง
สีนวล เครื่องอม
เครื่องอม
ตัวนี้ผสมมาแล้ว
ผสมมาแล้ว
ค่ะ
เออ
สามหมื่นเจ็ดพันค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพัน
ค่ะ
ครับสามหมื่นเจ็ดพันเป็นงัวทองไหน
เป็นงัวลูกแรกค่ะ
เป็นงัวทองแรก
ถ้าติดท้องตัวนี้ก็คือ
ลูกแรก
ลูกแรกเลยค่ะแต่เขาบ่ทันเกิด
เขาพันเกิดเนาะ
แต่จะว่ามันเหลี่ยมทรงคือติดท้องมาเพราะว่าผสมได้เดือนกว่าๆเดือนน้อยๆค่ะ
อืม ตรวจพันใด
กว่าบ่ทันได้ค่ะ
คือผู้ใดไปก็ไปลองๆมึง
ผู้ใดได้ไปลองก็คือได้ราคานี่บ่บ่ผิดหวังบ่มีคำว่าขาดทุน เพราะว่าเล่าโตมันดีหนังหนาทรายใหญ่หนังมันติดมันหลาย
แมนเป็นว่าติดมันหลาย
ค่ะเป็นงัวเป็นตาเลี้ยงแม่นค่ะ
อืม โอ้พี่น้องตัวนี้นารุ่น
หนารุ่นค่ะ ตัวนี้
ติดทองกำไรมาเลย
กำไรมาเลยค่ะกำไรเห็นเห็นเลยตัวนี้
ไม่หลายแม่นบ่ทองกับกำไรแล้วเหรอครับว่าช่วงนี้ราคา
แม่นค่ะ ตัวนี้งัวงัวมันติดบามันมาหลาย
เออ ราคาสามเท่าไหร่ก็
สามหมื่นเจ็ดพันค่ะ
สามหมื่นเจ็ดพันนี่ครับโอ้นารุ่นบานนี้ตัวนี้ออกสีมุมๆจักหน่อย
ค่ะ ออกสีมุมๆด้วยค่ะงัวสาว
อืม งัวสาว
ค่ะ ผู้ใดหาราคางัวสาวราคาเบาๆสองหมื่นแปดพันห้าร้อยติดโบสด้วยค่ะนะนั่นหนาขาดำหนาดำเครื่องอม
สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดพันห้าร้อยค่ะ
อ่าครับมาตัวนี้บาทเนี่ย ตัวที่เท่าไหร่มาเนี่ย
อันนี้ก็ค่ะตัวสาวนี่ตัวที่สิบเจ็ดค่ะ
ตัว สิบเจ็ดตัวนี้สิบแปดเนาะ
ค่ะ ตัวนี้ตัวที่สิบแปด
อ่าตัวที่สิบแปดด้วยครับบาทเนี่ย
ค่ะ
นี่ สิบแปดตัวนี้เป็นรูปเล็กๆน้อยหนังเป็น
ตัวนี้สีหนังหนาทรายใหญ่จักหน่อยค่ะ
หนาหนา
ติดบามันได้บามันหลายเลยค่ะนะนั่นแมนซาดี
ซาดี หูกิน
เล็บงาม
หนาไทยอยู่เนาะ
หนาไทยอยู่ค่ะ แต่หนังหนังหนังบามัน
แต่หนังบามัน อืมหนาไทยหนังบามัน
ไทยผสมผสมมาหลายเลยล่ะ
อืม นอกก็ตั้งโจกออยู่เด้นี่
ค่ะ
นอกตั้งโจกออยู่นี่ แม่นี่ก็พาลูกมาแล้วบ่
พาลูกมาแล้วค่ะ
สูงอยู่ประมาณ
ร้อยมีร้อยสามสิบ ร้อยสามสิบหกบวก
มีร้อยสามสิบหก
แมนค่ะ
ราคาเปิดไว้
สามหมื่นสองพันค่ะ
สามหมื่น
นมงามด้วยค่ะนะนั่น
สองพันเด้อครับเด้อ
ซองให้เบิ่งนมนมเลี้ยวดี
พุ่นน่ะน้ำลึง น้ำไตน้ำลางเพิ่นยังอ่อนหลานเด้อครับไม่นี่หนาเด้นี่
ค่ะ ตัวนี้หนาดีค่ะ
พุ่นน่ะ อืม สามหมื่นสองพันเด้อ
สามหมื่นสองพันค่ะ
โอ้ เขาทาครับหนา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  บัดนี้ ว่า
มาเบิ่ง
แม่ลูกติให้จังไง
บอกค่ะมาเบิ่งตัวนี้ก่อน
อ่าครับก่อนสิมาแม่ลูกมาเบิ่งประเภทโค้งสร้างสูง
มาเบิ่งหมูโครงใหญ่ๆ โครงสร้างใหญ่ๆ
ฮินดูว่ามัน
ค่ะ
สูงร้อย
นมงามเพิ่งแยกลูกออกมาตัวนี้มีร้อยสี่สิบห้าบวก
มีร้อยสี่สิบห้าบวก
ค่ะ
อาจจะเห็นร้อยห้าสิบ
อาจจะตีไปแค่ร้อยสี่สิบบวกบวกบวก
อืม
ก็คือบวกไปเท่าใดก็คือต้องมีบวกอยู่แล้ว
พี่น้องอาจจะเห็นได้ห้าสิบ
ค่ะ
บานี้นมแยกลูกออกไป
นมงามค่ะ แยกลูก ตัวนี้ลูกงามค่ะ
ลูก โอ้
เพิ่งแยกลูกเลยนมมาทันเศร้าอยู่แต่นมเขาเรียวงามด้วยนะนั่น
อืม เออ
สังเกตว่างัวเฮาสิให้ลูกงามอ่ะนม
นมบอนั่นปันใดเนาะ
นมมันเรียว
เต่ามันดีไหม
เต่ามันดี
อืม
ตัวเนี้ยลูกงาม แยกลูกออกไป
เห็นลูกเห็นลูกโอ้ห้องหาลูกตัวนี้ไหมห
ค่ะห้องหาลูกเห็นลูกค่ะ
้องหาลูก
ลูกงาม
สูงนะครับตัวนี้สูง
ค่ะ ผู้ใดเอาไปตัวนี้เอาไปผสมบามันนะคะว่ามีผิดหวังเลย
อืม ผู้ใดมาโครงสร้างใหญ่เนาะ
แม่นค่ะทรงลูกดีค่ะ
โครงสร้างใหญ่ๆเอาพวกนี้ได้ด้วยครับเด้อในราคา
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยค่ะ
สามหมื่นสี่พันห้าร้อยโอ้ใหญ่สูงพอนี่
ค่ะ
บัดนี้ไปเบิ่งแม่ลูกเนาะ
ค่ะลืมบอกตัวนี้ตัวที่เท่าไหร่กับสิบเก้าด้วยค่ะ
ตัวที่สิบเก้า
ค่ะ
นี่ครับตัวที่สิบเก้าเด้อครับ
โครงใหญ่ๆยังสี่ค่ะ
อืม
สามหมื่นสี่พันห้าร้อย
นี่ครับตัวที่สิบเก้าเนาะ
ค่ะ แม่ลูกตัวที่ยี่สิบด้วยค่ะ
บานนี้ แม่ลูก ตัวที่ยี่สิบ
ค่ะ หาราคาเบาๆเด้อ
ตัวนี้ลูกยังนี่ลูกแม่บ่โอ
ลูกตัวแม่ค่ะงัวลูก้แรกค่ะตัวนี้
แม่บ่มีเขาตัวนี้ไหม
แม่บ่มีเขาค่ะ เป็นงัวหัวหลุนธรรมชาติ
อืมหัวหลุนธรรมชาติ
ค่ะผู้ใดอยากได้แม่ลูกราคาเบาๆ
อืม
ค่ะ ตัวนี้แนะนำ
จักเดือนแล้วลูกเพิ่นนี่
ลูกเพิ่นน่าจะได้เดือนกว่าๆค่ะนั่น
โอ้อยู่เดือนกว่าๆลูกน้อยอยู่ตัวนี้เนาะ
ค่ะน่าจะประมาณเดือนกว่าๆแมนค่ะ
บ้านแตกพันยังดอกเนาะ
แมน
บ่ท่านแสดงว่าไปทางแม่ทางพ่อท่านแสดงเนาะ
ค่ะ เปิดไว้ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย ค่ะ
อืมลูกที่
ลูกแรกค่ะ
แรกสูงก็แม่ก็ร้อย
มีร้อยสามสิบเจ็ดค่ะนั้น
มาไม่ร้อยสามเจ็ดขึ้น
แม้เพราะว่าถ่ายมันสูง
อืม
ค่ะ
ไปวัดนี่เห็นร้อยสามเจ็ดปั๊บเลยเหรอครับแม่นี่
ค่ะ
นี่ครับ
ง้อผู้ใดหาลูกแม่ได้อค่ะ
ไป มาเบิ่งเลย
ค่ะ
แม่ลูกลูกแม่
ค่ะ
บานนี้ไปเบิ่งแม่ลูกตัว
ตัวสุดท้ายท้ายสุดค่ะยังมาอีกจักหน่อยค่ะ
พูดนะครับบานนี้
อันนี้แม่ลูกขาว อันนี้แม่ลูกแดงราคาสูสีกัน ตัวนี้เปิดไว้สามหมื่นเอ้ยสี่หมื่นสามพันห้าร้อยตัวนี้เปิดไว้สี่หมื่นสี่พัน
ตัวนี้สามหมื่น
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
สี่หมื่นสามพันห้าร้อย
สี่หมื่นสี่พัน
สี่หมื่นสี่พัน
ค่ะ
นี่ครับบาทเนี่ย ผู้ใดมักส่งนี่บาทเนี่ยตัวนี้ลูกผูเด้
ตัวนี้ลูกผู้ค่ะ
ลูกตัวไหนเพิ่นตัวนี้
ตัวนี้นาซีลูกสองค่ะนั้น
ลูกตัวที่สอง
ค่ะ มีลูกสอง
นุ่มดี
ค่ะ
ชัดเจน
ค่ะ ชัดเจน
นุ่มพอดี
ค่ะ ลูกตัวผู้
โครงสร้างแม่เกินเกินกันเนาะ
ค่ะ สีสีแม่กับลูกนี่บ่ต่างกันหลายค่ะทรงลูกดีแมน
อืมสูสีกัน อันนี้ลูกบ้านๆนะมั้งนี่
ลูกบ้านๆค่ะ
อืม
ก็คือก็คือเป็นงัวชาวบ้านเฮาอะค่ะนั่นเฮาบ่ได้แบบว่าเอาเรื่องงัวเลือดลอยมาใส่ถ้าสมมุติว่าเฮาได้แม่สิไปเอาลูกเอาพ่อเลือดลอยมาใส่ลูกมันก็สิ
อืม
ค่อยๆผสมสายพันธุ์ไปเรื่อยๆแม่นค่ะ
ลูกกับสีงามอยู่เนาะ อันนี้ติดโบสถ์เด้ครับพี่น้อง
ติดโบสค่ะหน้าขาดำปลายหูดำค่ะนั้น
ปลายหูดำหน้าขาดำขอบตาดำ
ค่ะ ค่ะ
ใส่ พี่น้องได้ไปจะค่อยไปใส่เลือดสูงๆเอาเนาะ
แมน
มันก็จะให้ลูกดีอยู่ได้ดิ ตอนนี้ลูกผูมันก็ยังไข่แน่อยู่ได้ดิ
ค่ะ
ลูกบ้านๆนี่ ง่วงกันนิสัยเชื่องๆตัวนี้เนาะ
เชื่องเมดค่ะนะนั้นอยู่นี่เป็นงัวเป็นงัวบ้านๆเลย
นิสัยดีๆ
เป็นงัวชาวบ้านมา
นี่ราคาเท่าไหร่ก่อนแม่นี่
สี่หมื่นสี่พันค่ะ
สี่หมื่นกับเบกสี่พันพี่น้องนี่อ้าวบัดนี้
แมนค่ะ ผู้ใดราคางบหน่อยแต่อยากได้งัวสองตัวไปเลี้ยงแนะนำเป็นแม่ลูกสองโคมนี่ค่ะ
อืม
โคมใดก็ได้เพราะว่าราคาบ่ต่างกันหลายเป็นงัวบ้านๆบ้านเฮาเป็นแต่เอาไปเลี้ยง
อืม สี่หมื่นแม่ลูกนี่ก็หาอ้าว
หายากอยู่เด้ค่ะช่วงนี้เนอนราคาแบบว่า
<laughs> ก็ถือว่าเขาท่าได้ครับสี่หมื่นนี่แม่ลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่ะพี่น้องมากโตใดบาทนี่จังคอย
มาตัวใดค่อยโทรมาถามค่ะบอกเบอร์เลย
อันโทรมา ข้อมูลบ่ครบบ่จบครับโทรมาถามน้องเกียบ
ค่ะ
โทรมาถามพ่อสง่าถ้าถามน้องดาเนาะครับเนาะ
ค่ะ
เพิ่นจะให้ข้อมูลอีกคันพี่น้องสงสัยตัวใดขอ
ค่ะ
เบิ่งวิดีโอคอล
ค่ะ
กะโทรมาหาน้องเกียบเนาะ
มื้อใดเจี๊ยบบ่อยู่พี่ดาก็อยู่ค่ะเพราะว่าส่วนมากพี่ดาสิอยู่ประจำฟาร์ม
เออ อืม
ค่ะ เพราะว่าเจี๊ยบบ่ค่อยอยู่จะไปไปมามา
แมนแมนแมน
ค่ะแต่ถ้าพวกตอบเพจพวกทักขอความไลน์มาส่วนมากเจี๊ยบก็สิตอบอยู่แล้วค่ะ
อืม
ทักมาถามเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายท้ายสุดก็ สงกรานต์ปีนี้ก็ให้พากันเล่นม่วนๆนะพี่น้องเนาะเล่นน้ำกันม่วนๆงานอย่างเงินเพิ่นก็บ่ให้จัดดอกพี่น้องก็เล่นน้ำทงให้ทงงานเป็นเฮียนไปเฮียนมันตามพี่ตามน้องไว้เนาะ
ค่ะ
ช่วงนี้สถานการณ์ก็รู้สึกว่าสิโควิดเนาะ
ค่ะ
ก็เบิ่ง นอนอยู่บ้านนอนอยู่ทงอยู่ทาก็เบิ่งคลิปบัดนั้นนอนทั่วเด้อครับเด้อ <laughs> เบิ่งมักงัวก็มาซื้อเอา
ถ้าบ่อยากมาย่านโควิดก็ให้ไปส่งได้ค่ะนั่นจับกิโลละสิบห้าบาท
เออ เออ ครับ
ค่ะค่ารถคือเก่าค่ะกิโลละสิบห้าบาททางฟาร์มก็ซอยค่ารถคือเก่าค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับปีใหม่ไทยด้วยครับก็มุนๆซื่นๆเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงลำลำเรื่อยกันสุขุสุขคนนะครับเนาะ ครับกะ พอกันชิบหนาชิบไหมนะครับเนาะ
ค่ะ
อันนั้นนทั่ว สง่าฟาร์มกับน้องเจี๊ยบกะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ